ถ้าอยากเจอผีที่ร้านฉุย ลองสั่งห้าเมนูนี้ดูดิ แล้วจะรู้ มึงว่ามันจริงเหรอวะ
บ้าปะวะ ก่อนโดนผีหลอกอ่ะ มึงโดนโพสต์หลอกอย่างแรกเลย
หอมถึงฟ้า แรงถึงนรก ปูก้อนเน้นๆ หอมเข้มข้นด้วยเครื่องแกงฉุยตำเอง หอมใบชะพลูแท้จากสวนจันทบุรี กลิ่นใบชะพลูหอมฉุน สะเทือนแดนวิญญาณ ยำหอยนางรม หอยนางรมเนื้อแน่น ราดน้ำยำเปรี้ยวซีดสูตรฉุย หอมเจียวเด็ด กระถินจัดเต็ม ผัดพริกเกลือทะเล วัตถุดิบสดจากจันทบุรี คั่วกับพริกแกงเกลือสูตรเฉพาะของร้านฉุย เผ็ดร้อน ซีด สะเทือนทั้งสามโลก โลก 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 ปลากระพงสามรส กรอบนอกนุ่มใน ราดซอสเปรี้ยว หวานเผ็ด กลมกล่อมสุดๆ
เออแล้วมันต้องพูดประโยคแบบในโพสต์ด้วยใช่ปะ
พร้อมไปไหน
ขอให้ผู้ที่ยังไม่อิ่มมากินด้วยกัน
ข้าว เมื่อกี้กูเห็นผี
ผีไหน
แต่กี้มันอยู่อย่างงี้
ไม่มี
มันอยู่อย่างงี้
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาด
ฝาด
ไม่ได้ฝาด จะมีตามอะไรอีกเหรอ ข้าว ทำไมไม่รับวะ โอ้ยต้องการอะไรดี ครับ
อยากกินจุ๋ยอ่ะอยากกินจุ๋ยอ่ะ ถ้าอยากให้เราหายไปนะ ก็ไปสั่งเมนูเดิมให้เรากินดิ อยากกินจุ๋ยอ่ะอยากกินจุ๋ยอ่ะ อยากกินจุ๋ย
เป็นไงล่ะมึง ได้เห็นผีสมใจเลยไหมล่ะ
อืม โคตรอร่อยอ่ะ อร่อยเหรอ อันนี้อะไร ยำหอยนางรมโอของโปรดเลยสดมาก เฮ้ย แกงปูใบชะพู อร่อยเหมือนกันเลย เฮ้ย ปลาทอดสามรส เฮ้ย เปิดพริกเกลือเฮ้ยโคตรอร่อย
อร่อยเหมือนเดิม อิ่มแล้วว่า ทำไมไม่กินกันเลยอ่ะ งั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเกิดละ ขอบคุณมากที่เลี้ยง